โอ้ ลงแพ
ใส่หลังรถนู่นหลังรถเลย
รองเท้าไม่ใส่กันเลย
ลงแพครับลงแพ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว ฝากรองเท้าก่อน สวัสดีครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหาปลานะครับ เพื่อนๆพามานะครับดูทีมงานนะครับ ฝนตกด้วยครับหลอกมาครับ โดนหลอกมาครับ
บรรยากาศดีฮะ
อากาศดี เราจะได้ปลากี่ตัวครับเดี๋ยวรอติดตาม
รอดูผลงานนะครับรอชมผลงานได้เลยครับมีแต่มืออาชีพนะครับ
โอ้โห
เด็ดแน่นอนครับทริปนี้
โอ้
นี่
คือ
ว่ะ
ได้อยู่
โอ้โห
โอ้สุดยอดมากเอ้ย
แซงอ่ะแซง พี่ชัยอ่ะ
นี่โอ้
ทีมงานครับ
ทีมงานครับ
ลงแม่น้ำโขงนั่นเนี่ย
เรามีแผนสองอยู่นะครับ
ฮะ
ก็จะฝึกพายป่ะ
ใช่อยู่ไม่เคยพายอยู่ท็อปอ่ะ
ผมพายอยู่บ้านผมติดคลองอยู่
โอ้โหดึงครับ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า
มันอ๋อก่อน
เนื้อเข้าปาก
มัน
จืด โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โดนโค
โดนหินครับ
เอาละครับ
อยู่ในเห ดึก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  ไม้เลย
เป็นปลาคังเอา
โอ้โหตัวเริ่มเลยครับโอ้โห หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มครับ
มันไปอยู่นี่ อันนี้เหรออันนี้คือติดใช่ไหม ไปด้วยดิ
ยิงซื้อชิงชุนมาเลย
เอ้า ไงข้าวหอมมีอยู่นะ นี่ในถัง นี่ลัง
ไปที่บ้าน
ครับที่เขา
พี่ไปใกล้ๆหน่อยฮะถ่ายไปใกล้ๆถ่ายรูป
ครับ
เอ็มเดี๋ยวมันจะกวมแหเขา
โอ้
หวานสวย
ครับผมนะเป็นผมนะทั้งคนทั้งแห
มาลุ้นกันนะครับผม
มาเห็นเป็นงงแม่งเลย
มีตัวไหม
ไป แต่ได้เปลี่ยนสูตร โอ้เอา
อืม
ที่เลย
ตึกนะครับ
ไปไหนครับ เย็นจริงๆ เอาลงโอ้
ฮะ
ลงนะโอ้และ เรื่องยืนไม่ใช่ เป็นเหตุเป็น
ครับจะมีไหมครับ
โล่งแต่เลย ไหนหมด
โอ้โหพี่
เอ๊ะ
หูพี่
หูหมด
หัว
เออ เรียบร้อยสิครับ
มันคือขอนนี่ขอนไป
ปัดดอก อยู่กับปืน
โอ้ยนี่โอ้โห
ได้แล้วตัวแรกครับแต้มแรกมาแล้ว
ได้แล้วครับ ปลาพายครับตัวแรกครับแต้มแรก
ปลาอะไร
ตะเพียน
ตะเพียน
มีปลาแล้วพี่
ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียน โอ้โห
พี่หนึ่งจัดไปแล้วครับแต้มแรกครับ
พี่ก็สร้อย
มี
มันจะซึกๆเลยใช่ไหมซึกเลย
โอ้จับปลาโชว์คลิปสักตัว
ฟังแบบตามหญ้าเนี่ยมันไทยงม แล้วจะเปลี่ยนอาชีพแล้วใช่
เมื่อกี้ไม่ใช่ปลาแห่หรอ
ปลาเข้าฝั่งนี้ ปลามือเปล่า
ไง
ปลาใหญ่กับปลาใหญ่อ่ะ โอ้ยลูก เดินลุยแล้วครับ
ไม่ใช่งมปลาครับแกงมหอยนะครับ
นี่หอยแล้วนะหอยเยอะมากอ่ะอย่าดูถูกฝีมือ
นี่
ได้เฉย
โอ้จับมือเปล่าเฉยเลย
โอ้ยอย่างไวอ่ะ
เฮ้ย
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 ดีครับ
แน่นอนจริง
แน่นอนจริง
ได้ไง
ไม่ทอดแหนะครับจับมือเปล่าครับ
จับมือเปล่าอย่างเดียว
อุปกรณ์ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ใช่ปลานี่เหรอแกมาเอาในกระชังนี่ไปเปล่า
โอ้โห
ได้เฉยเลย
ลองดูดิ ผมเลย ครับเชฟเราก็ต้องลงมือเองนะครับเนี่ย
ถึงมือจนได้ครับ
หอยเยอะ
หอยเชอรี่เหรอ
หอยกาบ
กินได้ไหมหอยอันนี้นะ
ได้ดิ
เฮ้ยเก็บหอยไปด้วยเก็บหอยไปด้วย โอ้ดีดีดี
หอยแมงภู่
มันหินไง
แซ่บมากนะ
เอาปลาไม่โ
โอ้ยมาดูครับปลาอะไรครับ อ๋อ
ปลาปากครับปลาปากนี่ตัวละ3 โลนั่นมั้งนี่
ปลาตะเพียน โอ้โหสวยสวยครับ
นี่
ใช่ไหมใช่ไหม มันรู้มั่ง
เฮ้ยมาลูก
ไปไหนแล้ววะ ออกไปแล้วมั้ง ดึกๆอยู่ดึกๆอยู่
โอ้เป็นตู้ ไหนดึกๆออกไปแล้ว
ดูไม้นี้ ไม้นี้พี่ชัยว่าไงไม้นี้
แล้วเชือกเนี่ยที่บอกเชือกเนี่ย
ไหลไปเพื่อน ผมไหล แหกไหลไปปุ๊บลงเลย
โอ้น้ำไหลแรงมากเลยครับ
แหไหลปุ๊บละ ควายไปดู ควายมายืนดูคนหาปลานะครับ
ลุ้นครับไม้นี้มีตัวไหมครับ
เอาไปเลย
ได้2ตัว แตกไหมเนาะ ตายไม่แตก มันต้องจับไว้ป่ะพี่นัน
ใหญ่มันถึกน้ำตัวตอนวานไหมมันก็บ่แตกเด้
พระน้ำ
อ๋อ เอาดักเข้าไปก่อนแล้วล่ะ
มันต้องสลัดน้ำออกก่อนใช่ไหม นะครับ
เห็นตัวไหมพี่เมื่อกี้
ไม่ต่ำกว่า3 โล
โอ้
อืม
ตึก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 เหรอ
แห
<laughs> ได้เยอะได้เยอะ
ยา
อ๋อ เรียบร้อยครับใสสะอาดครับ อืม
อันนี้หว่านให้ดูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับไม่ได้ปลา เดี๋ยว
อ๋อ หวานกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
จริง
ได้ฝรั่งเยอะมา
ไปพ่อคู่
บรรยากาศอย่างสวย
พักผ่อนนี่งกัน
ทีมงานเรา
ไปอยู่ในเมืองเนี่ยกินกันเหล้าเสี่ยงสตางค์อย่างเงี้ยมันต้องเสี่ยง
นะ
หาวิวชมไป
เรามีแผนใหม่แล้วเดี๋ยวมาทำเมนูบนแพนี่เลย
เดี๋ยวไปแพ้ได้ไป แอดหมูสดละ หมูย่าง
แย่งไง
ได้อย่างกันได้อะเดี๋ยว
เตรียมของมา หาวิวสวยๆทำอาหาร
นี่แหละ นี่แหละ
ทำกลาง
นั่งเย็นเนี่ยมันลงหน่อย
โล
เขาจะไปจับตีนลอยนี่ เอาขึ้นเหรอ
ร้อยเลยเหรอ
เอาขึ้นความแล้วก็ดุมตีนเข้าก็ได้
ก็อย่าเคยสักอย่าง
ได้แต่หอย ครับลอย ดูมันลงโพงคุณพูดกับเธอ เอาหอยไหม
ตึ๊ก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 นะ
เยอะมากเลย
เขาเปียวหวงอ่ะ
โอ้โหหอย
ใส่หอยไง
ดึงแพมาให้หน่อย
หอยเยอะมากครับ
มีถุงไหมเอาถุง
หอยหอย ถือให้หน่อย
มีไหมเนี่ย
อุ้ย ว้า ทำดีมันออก ระวังหอยนะพี่เบิ้ม เอาออกเลย
ไม่มีใช่ไหม
นะ ได้แน่นอนเป็นไงพี่เรืองเงียบกริบ
ได้หอย
เอา
เราเที่ยวเคยได้ไม่ใช่ตื่นของ
เขย่าลงมาเขย่าลงมา
แน่นอน
ต้องมีสักตัวแล้ว
ตีนลอยหมดแล้ว
ตรงนั้นก็ได้หอย
ได้ไม้ ไม้
ไม้เป็นหอย เอา
เห็นไหมเห็นไหม
แค่ก่อน นั่งไปเรื่อยๆก็เอาพูดจะนั้นเนาะ นั่งชมบรรยากาศไปเย็นเฮ้ย เอาใกล้บ้านมึงจ้ะ
ก็กลับบ้านกันแล้วนะครับทีมงานก็เหน็ดเหนื่อยกันมากๆปลาได้เยอะมากครับแต่เราปล่อยครับเพราะว่าเรา มันต้องทำบุญนะครับช่วงนี้ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ส่วนเรามีก็มีแผน2ครับลูกพี่โชว์แผน2หน่อยเร็ว นี่ครับงมหอยครับ <laughs> บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ แดดลำไรลำไรฝนก็ไม่มี ก็อีพีหน้า คอยพบกันใหม่นะครับพี่ลูกพิชัยก็จะพาไปแย่ไข่มดแดงนะครับ แต่หรือจะหลอกมาใส่ปุ๋ยลำไยก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ว่าวหมดจริงอ่ะ